คดีโจรกรรมเครื่องราชกกุธภัณฑ์ไอร์แลนด์จากปราสาทดับลิน ที่ยังเป็นปริศนามานานกว่า 100 ปี การโจรกรรมเครื่องราชกกุธภัณฑ์ไอร์แลนด์จากปราสาทดับลินเมื่อปีคริสตศักราช 1907 เป็นการปล้นที่อื้อฉาวที่สุดของไอร์แลนด์ และยังคงเป็นปริศนามาจนถึงทุกวันนี้ เครื่องราชกกุธภัณฑ์ที่หายสาบสูญไป คาดว่ามีมูลค่ากว่า 5 ล้านยูโรหรือประมาณ 182 ล้านบาท และปัจจุบันก็ยังไม่มีใครทราบว่าเครื่องราชกกุธภัณฑ์เหล่านี้อยู่ที่ไหน กษัตริย์วิลเลียมที่ 4 แห่งอังกฤษทรงพระราชทานชุดเครื่องราชกกุธภัณฑ์นี้สำหรับให้ข้าหลวงใหญ่แห่งไอร์แลนด์ไว้ใช้งานในปีคริสตศักราช 1831 โดยได้มีการนำเอาอัญมณีล้ำค่าราว 394 ชิ้น จากเครื่องราชกกุธภัณฑ์ของอังกฤษมาประกอบเป็นชุดเครื่องราชกกุธภัณฑ์นี้ โชคร้าย ตู้นิรภัยมีขนาดใหญ่เกินไป จนไม่สามารถขนผ่านทางเดินไปยังห้องนิรภัยที่แน่นหนาได้ เจ้าหน้าที่จึงเลือกวางตู้นิรภัยนี้ไว้ที่ห้องสมุดของปราสาทแทน หน้าที่ในการดูแลกุญแจนิรภัยจึงตกอยู่ที่เซอร์อาเธอร์วิกเกอร์ หัวหน้าผู้ดูแลตราประจำตระกูลขุนนางแห่งอัลสเตอร์ อัญมณีที่อยู่ในชุดเครื่องราชกกุธภัณฑ์ที่มีชื่อเรียกว่า Most Illustrious Order of Saint Patrick ประกอบด้วยชุดเหรียญตราและดาวที่ทำจากเพชรของบราซิล มรกตและทับทิม ซึ่งเดิมเป็นของสมเด็จพระราชินีชาร์ลอตต์ พระราชชนนีของกษัตริย์วิลเลียมที่ 4 โดยปกติแล้วชุดเครื่องราชกกุธภัณฑ์นี้จะได้รับการเก็บไว้ในตู้นิรภัยของธนาคาร แต่ได้มีการตัดสินใจให้นำชุดเครื่องราชกกุธภัณฑ์นี้มาเก็บไว้ที่ห้องนิรภัยที่หอคอยบาฟอร์ดของปราสาทดับลินในปีคริสตศักราช 1903 จากคำบอกเล่าของผู้คน เขามีความบกพร่องในการทำหน้าที่นี้ เซอร์อาเธอร์มักจะนำเอาอัญมณีเหล่านี้มาแสดงให้คนอื่นดู และมักลืมกุญแจวางไว้ผิดที่ นอกจากนี้ห้องสมุดยังเป็นห้องสำหรับใช้นั่งรอนั่งพบเขาด้วย ดังนั้นจึงมีผู้คนจำนวนมากผ่านเข้าออกตลอดเวลา ครั้งหนึ่งขณะที่เซอร์อาเธอร์กำลังสนุกสนานอยู่ในงานเลี้ยง มีรายงานว่าลอร์ดอัดโดได้นำกุญแจของเขาไขไปขโมยอัญมณีเหล่านี้ แต่ได้ส่งกลับคืนให้ไปทางไปรษณีย์ ทั้งหมดที่เขาทำเป็นเพียงการล้อเล่น ในช่วงไม่กี่สัปดาห์ก่อนที่จะเกิดเหตุโจรกรรม มีรายงานการละเมิดและเพิกเฉยต่อกฎความปลอดภัยหลายอย่าง รวมถึงการวางกุญแจผิดที่และการเปิดประตูทิ้งไว้ มีช่วงหนึ่งที่เซอร์อาเธอร์เข้าหอคอยบาฟอร์ดไม่ได้เพราะประตูถูกล็อกไว้ ในช่วงบ่ายของวันเสาร์ที่ 6 กรกฎาคม เจ้าหน้าที่ส่งสารได้เข้ามายังห้องเพื่อนำสร้อยคอทองคำที่นำไปซ่อมแซมกลับมาเก็บไว้ ตอนนั้นเองที่บรรดาเจ้าหน้าที่ได้รู้ว่าชุดเครื่องราชกกุธภัณฑ์ได้หายไปแล้ว ทรัพย์สมบัติส่วนตัวบางส่วนของอาเธอร์ก็หายไปด้วย พร้อมกับสร้อยคอทองคำของอัศวิน 5 คน ซึ่งคาดว่ามีมูลค่ารวมราว 300,000 ปอนด์หรือ 12.2 ล้านบาทในปัจจุบัน นักสืบต่างงงงวย เพราะไม่พบร่องรอยของการบุกรุกเลย นั่นบ่งชี้ว่าคนร้ายปริศนารายนี้มีกุญแจไขเข้ามา ที่น่าสงสัยคือมีแถบเหรียญและเข็มกลัดถูกทิ้งไว้ การเข้ามาโจรกรรมนี้มีการไขน็อตเล็กๆ 2 ตัว ซึ่งเซอร์อาเธอร์ประเมินว่าน่าจะใช้เวลาประมาณ 10 นาที ใครก็ตามที่ขโมยเครื่องราชกกุธภัณฑ์นี้ไปไม่ได้มีความรีบร้อนในการก่อเหตุเลย กษัตริย์ทรงพระพิโรธ เมื่อถึงวันจันทร์ การหายไปของเครื่องราชกกุธภัณฑ์นี้ก็กลายเป็นข่าวพาดหัวใหญ่ไปทั่วโลก โดยตำรวจนครบาลดับลินได้ตั้งรางวัลไว้สูงถึง 1,000 ปอนด์หรือราว 40,000 บาท
กรณีนี้กษัตริย์เอ็ดเวิร์ดที่ 7 ทรงไม่พอพระทัยอย่างยิ่ง มีการคาดว่าพระองค์จะทรงสวมเครื่องราชกกุธภัณฑ์นี้ในการเสด็จประกอบพิธีพระราชกรณียกิจที่งานมหกรรมระหว่างประเทศของไอร์แลนด์ และต่อมาพระองค์ทรงต้องยกเลิกพระราชกรณียกิจนี้
พระองค์ยังคงเสด็จเยือนไอร์แลนด์ต่อ แม้ว่าจะทรงพระพิโรธอย่างมาก เจ้าหน้าที่สำนักพระราชวังคนหนึ่งเล่าในภายหลังว่าเขาไม่เคยเห็นกษัตริย์เอ็ดเวิร์ดทรงพระพิโรธอย่างมากเช่นนี้มาก่อน พระพิโรธของพระองค์เป็นอะไรที่น่ากลัวและรุนแรงมาก ผมมั่นใจว่าเจ้าหน้าที่ที่พระองค์ทรงตำหนิไม่มีวันลืมพระราชดำรัสของพระองค์ เขากล่าวเพิ่มเติม นอกจากเรื่องความรู้สึกส่วนพระองค์ของกษัตริย์อังกฤษแล้ว การโจรกรรมนี้ยังเป็นเรื่องที่สร้างความอับอายทางการเมืองครั้งใหญ่เพราะปราสาทดับลินคือที่ตั้งของคณะบริหารอังกฤษในไอร์แลนด์ และเครื่องราชกกุธภัณฑ์ที่สูญหายไปนั้นถูกมองว่าเป็นสัญลักษณ์ของการปกครองของพวกเขา การที่แทบไม่มีหลักฐานใดๆ ตำรวจดับลินจึงไม่รู้ว่าจะไปตามหาที่ไหน ตำรวจสันติบาลของอังกฤษจึงได้เข้ามารับหน้าที่ หัวหน้าสารวัตรจอห์นเคนเดินทางมาถึงเมื่อวันที่ 12 กรกฎาคมเพื่อช่วยทำคดีนี้ เขาเชื่อว่าโจรกรรมนี้ต้องเกิดจากคนใน และมีรายงานว่าเขาได้ระบุชื่อคนร้ายไว้ในรายงานที่ไม่เคยมีการเปิดเผยของเขาด้วย คนบางส่วนต่างคาดเดาว่าหน่วยงานตำรวจของไอร์แลนด์ห้ามเปิดเผยข้อมูลนี้
หมอผีและสุสาน การสืบสวนที่ดำเนินไปเผชิญกับการพลิกผันของคดีหลายครั้ง หมอผีได้เสนอตัวเข้ามาช่วย โดยมีหมอผีคนหนึ่งอ้างว่าเครื่องราชกกุธภัณฑ์นี้ถูกซ่อนไว้ในสุสานแห่งหนึ่ง อย่างไรก็ตาม การขุดค้นในเวลาต่อมาก็ไร้ผล อาร์เธอร์โคนันคอยผู้เขียนเรื่องเชอร์ล็อกโฮมส์ซึ่งเป็นญาติห่างๆของเซอร์อาร์เธอร์ถึงขนาดเสนอตัวเข้ามาช่วยเหลือในการสืบสวนเรื่องนี้ เชื่อกันว่าการเข้ามาช่วยเหลือในเรื่องนี้ คือแรงบันดาลใจที่ทำให้เขาเขียนหนังสือเรื่อง The Advance of Bush Parkington Plans ในตอนนั้นมีทฤษฎีหนึ่งบรรดานักเคลื่อนไหวทางการเมืองได้ขโมยเครื่องราชกุฏภัณฑ์นี้ และได้ลักลอบเข้าไปยังสหรัฐอเมริกา ในสภาผู้แทนราษฎรในเดือนสิงหา 1907 หนึ่งในข้อกล่าวหาที่อื้อฉาวมากกว่านั้นคือ ข้อกล่าวหาเกี่ยวกับหนังสือพิมพ์ London Mail ในปีค.ศ. 1912 หนังสือพิมพ์นี้กล่าวหาวิกเคอร์สว่าให้อนุภรรยาของเขาถือสำเนากุญแจตู้นิรภัย และเธอก็ได้หนีไปยังกรุงปารีสพร้อมกับอัญมณีที่ขโมยไป ต่อมาเซอร์อาเธอร์ได้ประสบความสำเร็จในการฟ้องคดีหมิ่นประมาท และได้รับเงิน 5,000 ปอนด์หรือราว 200,000 บาทเป็นค่าเสียหาย
เซอร์อาเธอร์ก็มีความคิดในหัวเช่นกันว่าใครคือคนร้าย เขาคิดว่าฟรานซิส แซคคินตัล น้องชายของเฮอร์เนสต์ นักสำรวจแอตแลนติก ซึ่งเป็นผู้ที่ครอบครองกุญแจของหอคอยดังกล่าวคือคนร้าย เป็นที่ทราบกันดีว่าแซคคินตันใช้จ่ายเกินตัวและมักจะกู้ยืมเงินดอกเบี้ยสูงเป็นประจำ เซอร์อาเธอร์ไม่ยอมก้าวลงจากตำแหน่งขณะที่การสืบสวนเรื่องนี้ดำเนินไป เพราะเขายืนยันว่าเขาบริสุทธิ์ สุดท้ายกษัตริย์อังกฤษทรงปลดเขาออกจากตำแหน่ง เขาปลีกตัวออกจากสังคมในช่วงหลายปีสุดท้ายของชีวิต ก่อนที่จะถูกกองทัพสาธารณรัฐไอร์แลนด์สังหาร
แพทโอเลียน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ได้กล่าวหาเหล่าอาชญากรที่มีความฝักใฝ่ลัทธิความรักชาติและจงรักภักดี ว่าเป็นผู้ก่อเหตุอาชญากรรมนี้
คำสั่งเสียสุดท้ายเขาได้กล่าวหาแซคคินตันว่าเป็นคนร้ายตัวจริงอีกครั้ง และวิจารณ์รัฐบาลไอร์แลนด์และกษัตริย์เอ็ดเวิร์ดที่ทำให้เขาต้องเป็นแพะรับบาป บรรดานักวิจัยเห็นตรงกันว่า เรื่องที่อาจเป็นไปได้คือแซคคินตันได้สมรู้ร่วมคิดกับร้อยเอกริชาร์ดจอร์จคนรักของเขา หลังจากที่พวกเขาจัดหาเหล้าให้เซอร์อาเธอร์ดื่มจนหมดสติ หลายคนคาดเดาว่าแซคคินตันถูกข่มขู่ คนร้ายที่แท้จริงขู่ว่าจะเปิดเผยการที่เขาเป็นคนรักเพศเดียวกัน จึงเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายในสมัยนั้น แม้ว่าเขาไม่ได้ถูกตัดสินว่าก่อเหตุโจรกรรมนี้ สุดท้ายแซคคินตันก็ถูกจำคุกในปี 1914 เกี่ยวกับกรณีถือเช็คที่ถูกขโมยมา จนถึงทุกวันนี้ที่อยู่ของเครื่องราชกกุธภัณฑ์นี้ก็ยังคงเป็นปริศนา และแทบไม่มีใครจดจำเหตุการณ์นี้ได้แล้ว วิลเลียม เดอแรมจากปราสาทดับลินกล่าวว่า ขณะที่ประเทศได้เข้าสู่สงคราม เป็นการดีกว่าที่จะลืมเรื่องต่างๆไป มันเป็นเรื่องอื้อฉาวและน่าอับอายมากในสมัยนั้น ในช่วงไม่กี่ปีนี้ บันทึกของสภาบริหารรัฐอิสระไอร์แลนด์ Exclusive Council of the Irish Free State ที่ถูกค้นพบจากปี 1927 ระบุว่า W.T. Cobcroft ผู้นำไอร์แลนด์เข้าใจว่าเครื่องราชกกุธภัณฑ์จากปราสาทถูกขโมยไปขาย และอาจจะทำเงินได้ 2,000 ปอนด์หรือประมาณ 80,000 บาท หรือ 3,000 ปอนด์หรือประมาณ 120,000 บาท ผมยังหวังว่าเครื่องราชกุฏภัณฑ์นี้ยังคงอยู่ นายเดอแรมกล่าว แต่ผมคิดว่าอาจจะแยกออกเป็นส่วนๆ นั่นคือสิ่งที่พวกหัวขโมยทำกันในสมัยนั้นและสมัยนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ